คนป่วย เจ็บเปล่า เจ็บเปล่า เจ็บเปล่า
อะไรที่รัก
ตื่นเต้นมากไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคย
ไม่ได้ตื่นเต
อ้ยากเล่น
น
อยากนอน รีบไปเปลี่ยนชุด รีบไปเปลี่ยนชุด อยากจะเยอะ ย้ายที่นอน
ที่รักก็ต้องเอาเสียงให้เขา
ย้ายที่นอน
น้องผมป่วย
แมทแมทแมทเร็วไปเปลี่ยนให้มัน match
ไม่เอา
ไปเปลี่ยนให้มัน match สีมันไม่ match
ที่รัก
กังในรองเท้านี่รองเท้าอย่างนี้
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ไปเปลี่ยนมันไม่ match มันไม่ match ต้องเจียมตัวสิ รองเท้าไม่ใส่
เอาเขาปวดมากเลยอ่ะ
สั่งอีกไปเดินไปไปล้างหน้าก่อน
ยาแก้ปวดจริงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงยามันกำลังเข้าไปเดินไปล้างหน้าก่อน
Record.